มาบางแสนที่ไรผ่านร้านนี้คือเห็นคนเข้าตลอดเลยนะ เรายกให้เป็นร้านที่แบบถ้าอยากกินตำยำแซ่บๆหรืออาหารทะเลนี่ต้องมา ดูดิแต่ละอย่างคือเขาทำน่ากินอ่ะแล้วร้านเขาจะอยู่แถวๆแหลมแท่นนะทุกคนหาไม่ยาก คิดว่าหลายคนต้องเคยมาแล้วแน่ๆ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวพร้อมบอกราคาแต่ละเมนูที่เราสั่งให้ฟังวันนี้เรามากันที่ร้านยำแสนวอนร้านจะอยู่ตรงแหลมแท่นตรงข้าม Walking Street แล้วเขาเปิดทุกวันนะตั้งแต่ 10 โมงเย็น5ทุ่มและนี่คืออาหารทั้งหมดที่เรากับแฟนสั่งมา เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ยำแสนวอนก่อนเลยคือเราจะสั่งแบบใส่ปลาร้าหรือไม่ใส่ก็ได้นะจ๊ะ อันนี้เราสั่งแบบไม่ใส่นะทุกคน โอ้โหดูดีน่ากินแล้วเครื่องแน่นๆแบบนี้เลยอ่ะ จานนี้ 490 นะจ๊ะ โอ้โห แต่ดูดีได้มาทั้งกุ้งกั้งปูหอยหอยแครงหอยนางรมแซลมอนไข่ปูไข่แมงดาไข่ปลาริวกิว แล้วก็มีอย่างอื่นอีกนะ แต่ใดๆคือของทะเลสดมาก ตัวยำเนี่ยเขาจะใส่เป็นมะม่วงมาด้วย รสชาติเขานี่ทำจัดจ้าน ของทะเลสดนี่คือสดจริง แล้วกินกับเส้นหมี่กรอบที่เขาให้มาด้วยนะ คือเข้ากันมากอ่ะ แล้วก็มาต่อกันที่แกงส้มกุ้งบวกไข่ปลาริวกิวดูดิ โอ้โหทุกคนหม้อนี้ 250 ทุกคน แล้วคือแกงส้มเขาแบบเข้มข้นแล้วทุกคนดูข้าวหน้า3ปอจานนี้ 280 เองอ่ะ มีทั้งข้าวหน้ากรรเชียงปู ข้าวหน้าก้ามปู แล้วก็ข้าวหน้าไข่ปู แล้วคือจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือน้ำปลาพริกก็ได้ จานนี้คือคุ้มมาก ส่วนนี้เป็นเมนูใหม่ของที่ร้านเขาจะเป็นกุ้งแม่น้ำผัดไข่เค็ม จานนี้ 390 น้ำผัดไข่เค็มนี่มาแบบฉ่ำๆเลยอะคือแล้วความหอมๆมันๆของไข่เค็มเข้ากับกุ้งแม่น้ำเลยอะส่วนนี้หมึกผัดน้ำดำจ้ะ200แล้วเขาทำอย่างน่ากินอะแล้วพอเขาใช้หมึกสดๆทำนะ คือมันฟินอะทุกคนแล้วนี่น้ำผัดนี่คือทีเด็ดเลย เพื่อความสะใจเราเอาราดข้าวกินเลยจ้ะ ส่วนนี้คือปลาทูทอดราดน้ำปลาจานละ180ปลาทูเขาทอดมาน่ากินมากแล้วมันราดกับน้ำปลาอีกนะส่วนอันนี้เป็นลาบกุ้งสดมะนาว160เมนูนี้คือบอกเลยเขาทำโคตรแซ่บโคตรถึง คือจัดจ้านดีเลยอ่ะ ส่วนอันนี้เป็นไก่แสนวอน เป็นไก่ทอดที่ร้านหอมเจียวมาพร้อมกับข้าวเหนียว ไก่เนี่ยจะมีทั้งส่วนน่องปีกสะโพกเฮ้ยเราทำไปเล่นไปนะไก่ทอดเขาอร่อยนะ สั่งมากินกับตำกับยำนี่คือจบเลยก็สำหรับร้านยำแสนวอนเขาเปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงยัน 5 ทุ่มนะจ๊ะมากันได้ลุยจ้า